Wow.
สื่อหนังสือแฝดนะคะ พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก เรามาเปิดกันเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ด้านนี้ก็ขอขวด คอควาย เปิดมาอีกคุณครูจะใช้คนละสี เนื่องจากเด็กนักเรียนจะได้ทราบว่า คอคนคอละคังจะขอขวดไม่ได้ นักเรียนก็จะต้องเปิดมาอีก ก็จะเป็นคอคน คอระฆัง เขียนตามได้นะคะ งองู จอจาน ไม่เหมือนกันอีกแล้ว แสดงว่าต้องเปิดค่ะ ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ เราก็จะเปิดอ่านไปเรื่อยๆ เขียนตามตัวนี้เคลือบแล้วนะคะ เราจะใช้ปากกาที่สามารถลบได้เนี่ย เขียนได้ เปิดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็อ่าน ปึ๊บ สอเสือ หอหีบ รอจุฬา และตัวสุดท้ายก็คือ หอนกฮูก แล้วเก็บ อ่านจบแล้ว เด็กๆก็จะได้รับความสนุกกันค่ะ โอเค บ๊ายบาย